สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MISO Story นะคะ ช่องที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะ พร้อมกับสาระดีๆต่างๆมากมาย วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นตาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามาในลุคผมสั้นนะคะ Korea Style นะคะ จริงๆเนี่ยที่ไปตัดนะคะ เพราะว่าจะนำผมอะค่ะไปช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ไปบริจาคนะคะให้กับผู้ป่วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าพอตัดแล้วก็ นานๆทีเปลี่ยนลุคก็ชอบเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็เช่นเคยนะคะ เรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็เอกสารการหย่า มีขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างก็รวบรวมเรียบเรียงนะคะ เอกสารจากประสบการณ์ตรงที่เราเพิ่งไปจดมาเลยนะคะ ซึ่งจริงๆไปจดมาแล้วตั้งแต่วันที่ 9 ค่ะ 9 เดือน 9 นะคะ ไทยสไตล์ก็คือเลขสวยค่ะ เลือกเลขนี้เพราะว่าเลขมันสวยดีนะคะ ก็เลยไปจดมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากว่าจะแบบเรียบร้อยกว่าจะแบบได้เอกสารตัวเป็นๆมานะคะ ก็ใช้เวลาเพราะว่าโอป้าเขาก็ทำงานนะคะ ก็เลยรอนะคะที่จะแบบได้เอกสารตัวจริงถึงจะแบบทำคลิปแล้วก็อยากให้เห็นนะคะว่าเอกสารจริงๆอ่ะมันหน้าตาเป็นแบบไหนทั้งจดทะเบียนสมรสแล้วก็ใบหย่าเลยนะคะ ก็ แน่นอนค่ะอัดแน่นไปด้วยสาระนะคะ แล้วก็ขั้นตอนของการวันนี้นะคะ รวบรวมมาอย่างละเอียดมากๆนะคะ จากประสบการณ์ในการลองผิดลองถูกของเราเองด้วยนะคะ ที่ เห็นว่าวิธีการนี้มันดีค่ะ แล้วก็ประหยัดเงินประหยัดเวลานะคะ ก็เลยเลือกมาให้เพื่อนๆ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ด้วยนะคะ
สำหรับนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะจดทะเบียนกับโอป้านะคะ เราต้องเช็คให้ดีก่อนนะคะ ว่าเขามีทะเบียนสมรสแล้วหรือเปล่านะคะ ซึ่งการจดทะเบียนมันไม่สามารถจดทะเบียนซ้ำซ้อนกันได้ค่ะ เราจะต้องเคลียร์ให้โอป้าไปเคลียร์เรื่องหย่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งเราสามารถเช็คได้ด้วยนะคะว่าสาวๆอะค่ะต้องดูให้ดีๆว่าเขาโสดจริงหรือไม่จริงนะคะ สามารถเช็คได้จากใบสถานะความสัมพันธ์ครอบครัวนะคะ เป็นเอกสารนะคะ ส่งให้ดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวช่วยดูว่าโอป้าคนนี้โสดจริงหรือเปล่านะคะ หรือว่า มาหลอกให้คบเสียเวลาเปล่านะคะ สาวๆต้องระวังกันด้วยนะคะ สำหรับกรณีนี้นะคะเป็น พอเรารู้แล้วนะคะว่าเขาไม่โสดนะคะ เราจะต้องรีบเคลียร์ในเรื่องของ เอกสารการหย่าให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปจดทะเบียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่การหย่าก่อนนะคะ ขั้นตอนการหย่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกนะคะ ต้องไป นะคะทำเรื่องหย่านะคะ ที่เขตที่เขาอยู่ใกล้บ้านนะคะ เขตไหนก็ได้นะคะ ก็ไปกรอกเอกสารค่ะ ก็ไปทางสามีภรรยานะคะ ทางผู้หญิงทางผู้ชายนะคะ ไปกรอกข้อมูลค่ะ เรานะคะพอดีว่าเปาส่งมาให้นะคะเคสของเราก็เช่นกันนะคะเขาติดทะเบียนสมรสกับภรรยาเก่านะคะเขาก็ส่งคลิปมาให้ดูเลยค่ะว่า ขั้นตอนในการหย่าเนี่ยทำอย่างไรอันนี้เขาส่งมาเองนะคะเรารู้สึกว่าโชคดีเพราะเราก็ได้เห็นไปด้วยนะคะเขาก็ไปที่เขตนี้ค่ะนะคะ เขตใกล้บ้านนะคะที่ชางวอนนะคะแล้วก็เข้าไปข้างในนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีนะคะในเรื่องของขั้นตอนแรกเลยคือการกรอกเอกสารนะคะเนี่ยค่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็กรอกนะคะเป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะข้อมูลบัตรประชาชนเลยพวกเนี้ยค่ะชื่อนามสกุล ID นะคะอันนี้คือรอบแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะอีก3เดือนนะคะที่เกาหลีจะเป็นลักษณะของ คนเกาหลีใจร้อนค่ะเวลาที่จะทำอะไรตัดสินใจอะไรรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเขาให้เวลาอีก3เดือนในการคิดทบทวนค่ะว่าหย่าแล้วมันจะดีไหมนะมันจะเป็นยังไงบางคนนะคะยังรู้สึกว่า อ๋อใจร้อนเกินไปพอมาทบทวนแล้วไม่ได้อยากหย่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลย ให้กลับไปทบทวนนะคะแล้วก็ให้เวลาถึง3เดือนนะคะ พอครบ3เดือนนะคะอันนี้คือเราก็ต้องไปที่กลับไปนะคะกลับไปที่เขตอีกนะคะเป็นรอบที่2นะคะเขาก็จะให้ดูเป็นวิดีโอนะคะว่าถ้าเกิดพ่อแม่เลิกกันลูกจะเป็นยังไงตรงนี้น่ารักมากเลยนะคะเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างละเอียดอ่อนในเรื่องความรู้สึกอะค่ะว่า ให้ใส่ใจความรู้สึกแล้วก็ห่วงความรู้สึกของลูกนะคะว่าให้ดูวิดีโอว่าลูกจะเป็นยังไงถ้าพ่อแม่เลิกกันแต่ถ้าพ่อแม่เนี่ยตัดสินใจมาเป็นอย่างดีแล้วก็3เดือนในระหว่าง3เดือนนี้ก็ทบทวนมาแล้วนะคะว่า ตัดสินใจแล้วว่าอยากหย่านะคะก็ คุยกันในเรื่องของค่าเลี้ยงดูค่ะตกลงกันให้จบด้วยดีนั่นเองนะคะ พอเคลียร์อะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้ก็ รอเอกสารค่ะ เอกสารนะคะก็จะส่งไปให้ที่บ้านนะคะ เป็น ใบสถานะความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่า กรณีที่เขาเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าเขาจดทะเบียนก็จะมีชื่อเขาชื่อภรรยาชื่อพ่อแม่นะคะในบ้าน พอหย่าก็จะมีรายละเอียดตรงนี้หมดเลยเหมือนกันค่ะว่าจดทะเบียนวันนี้หย่าวันนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนใบทะเบียนสมรสบ้านเราหรือว่าเอกสารการหย่าบ้านเรานะคะเขาจะเป็นแค่เอกสารที่แบบ ให้เราจริงๆอ่ะให้เรารู้ว่าอ่ะตรงเนี้ยเรียบร้อยแล้วแล้วเอกสารเนี่ยมันมีอายุได้แค่90วันถ้าเราจะใช้อะค่ะเราก็ต้องเหมือนไปขอนะคะแต่อันเนี้ยเป็นแบบพอครั้งแรกเสร็จแล้วนะคะเขาก็ส่งมาให้ดูลักษณะของ ใบสถานะความสัมพันธ์แต่ไม่ใช่ทะเบียนบ้านนะคะทะเบียนบ้านจะเป็นอีกแบบนึงนะคะอันนี้ให้เหมือนเอาไว้ให้ดูว่าอาการหย่า เสร็จสมบูรณ์นะคะเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะก็คือ ชื่อของภรรยานะคะการจดทะเบียนวันที่นี้นะคะหย่าลงวันที่เป็นวันที่นี้นะคะเรียบร้อยแล้วส่วนด้านหน้าก็จะไม่มีชื่อภรรยาของเขาหรือว่าลูกนะคะอยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ในเอกสารแสดงความสัมพันธ์ของเขาแล้วนะคะก็จะเหลือแค่เขาพ่อแม่ นะคะสามารถดูได้จากตรงนี้นั่นเองนะคะ ถือว่าการหย่าเสร็จสมบูรณ์นะคะสิ้นสุดการหย่าโดย สมบูรณ์แล้วนั่น มาต่อกันที่การจดทะเบียนสมรสกันบ้างนะคะในการจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเตรียมเอกสารค่ะการเตรียมเอกสารนะคะก็ว่าด้วยเรื่องของกรณีการจ้างนะคะแล้วก็ทำเองมี2กรณีนะคะ1ก็คือการจ้างทำ2ก็คือทำด้วยตัวเองนะคะ จ้างทำเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2แบบไปอีกนะคะก็คือแบบแรกนะคะจ้างนะคะโดยที่ตัวอยู่ที่เกาหลีนะคะคือเราอยู่ที่เกาหลีจ้างทำเอกสารทั้งหมดค่ะก็คือเริ่มตั้งแต่ให้เขาไปนะคะมอบอำนาจไปให้เขานะคะ ทำใบรับรองโสดเตรียมเอกสารแปลนู่นนั่นนี่นะคะแล้วก็ส่งมาให้ที่เกาหลีเลยนะคะเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะจ้างทั้งหมดนะมีน้องนะคะอยู่ประมาณ 2-3 คนนะคะก็จ้างทำเหมือนกันนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทนะคะส่วนแบบที่2นะคะก็คือจ้างนี่แหละแต่ว่าตัวเราอยู่ที่ไทยค่ะเรานะคะไป ดำเนินการเรื่องขอใบรับรองโสดด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ส่งมาให้เขาเขาก็จะทำการแปลนะคะแล้วก็จะส่งมาให้โอป้าที่เกาหลีนะคะราคาก็จะถูกลงค่ะ อยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 10,000 นะคะแล้วแต่ว่าเราจะจ้างให้เขาทำ ไปขอใบรับรองโสดด้วยหรือไม่นะคะคือการไปขอใบรับรองโสดก็จะแพงขึ้นเพราะว่ามันยุ่งยากขึ้นนั่นเอง ค่ะแล้วก็อีกกรณีนะคะก็กรณีที่2นะคะเป็นในเรื่องของการทำเองค่ะ ย้ำอีกทีนะคะมี2กรณี1จ้างทำนะคะ2ก็คือทำเองนะคะกรณีที่2นี่แหละค่ะที่เรานะคะใช้วิธีนี้นะคะมันค่อนข้างสะดวกค่ะประหยัดแล้วก็ได้ผลที่เท่ากันนะคะวิธีที่เราใช้นะคะก็คือเราไปขอใบรับรองโสดด้วยตัวเองนะคะกรณีนี้คือเราอยู่ไทยนะคะเราสามารถทำได้ก็ไปขอใบรับรองโสดด้วยตัวเองค่ะที่อำเภอนะคะที่บ้านเกิดของเราเราเป็นคนลำปางเราก็กลับไปบ้านเกิดค่ะแล้วก็ไปขอใบรับรองโสดนะคะ จริงๆขั้นตอนนี้มันจะค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางเอาจริงๆแล้วนะคะ ถ้า เพื่อนๆที่ ไม่สะดวกที่จะเดินทางค่ะเราแนะนำว่าให้ ญาตินะคะที่อยู่ที่บ้านนะคะเรามอบอำนาจแล้วก็ให้ญาติให้แม่ให้ใครก็ได้ที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะไปดำเนินการแทนได้ที่อำเภอแต่ห้ามบอกเขานะคะว่าเราอยู่ที่ไทยนะคะให้เตรียมกันไว้ก่อนว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ถามนะคะบอกเขาว่าเราอยู่ต่างประเทศไม่สามารถมาดำเนินการได้นะคะเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะหยวนๆให้นะคะแต่ถ้าตัวเราอยู่ไทยนะคะกรณีของเราเลยนะคะที่เราให้แม่กับพี่สาวนะคะไปขอแทนใบรับรองโสดแทนแต่เจ้าหน้าที่แอบถามว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วพี่สาวของเราค่ะเขาดันบอกว่าอ๋อเราอยู่ที่กรุงเทพ เขาไม่อนุโลมให้นะคะเขาบอกมาเลยว่าไม่ได้ค่ะถ้าเกิดว่าตัวอยู่ไทยยังไงก็ต้องมาขอเอง นะคะเราก็เลยเสียเวลาอีกนะคะ ที่จะ ก็ต้องกลับบ้านเกิดค่ะแล้วก็นะคะไปดำเนินการขอ ด้วยตัวเองนะคะพอเราได้เอกสารใบรับรองโสดเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวนะคะในการดำเนินเรื่องนะคะพอไปขอก็รอเอกสารได้วันนั้นเลยนะคะเมื่อเราได้เอกสารใบรับรองโสดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ส่งไปให้ที่ตัวแทนค่ะตัวแทนก็คือร้านแปลเอกสารชั้น2นะคะที่ กงสุลแจ้งวัฒนะนั่นเองปกติแล้วเราจะต้องเข้าไปเองนะคะก็คือเข้าไปที่นี่แหละนะคะที่ร้านแปลเอกสารชั้น2นะคะที่แจ้งวัฒนะ แต่ วิธีของเรานะคะคือมีพี่สาวที่เขาทำมาแล้วนะคะคือเขาก็เดินทางไปที่แจ้งวัฒนะด้วยตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็บอกเราว่าไม่ต้องเสียเวลาไปเลยนะคะแค่สั่งงานทาง LINE เขาก็ให้ contact เป็น ID Line มานะคะเป็นร้านแปลเอกสารนะคะ เราก็ add ไปแล้วก็สั่งงานทาง LINE สะดวกมากค่ะเราไม่ต้องเดินทางเข้าไปที่แจ้งวัฒนะเลยนะคะก็ได้ผลเท่ากันเช่นกันก็เหมือนเราไปเองนะคะเพียงแต่ประหยัดค่ารถไม่ต้องเดินทางไม่ต้องไปเข้าคิวเสียเวลาทั้งวันเพื่อทำเรื่องนั่นเองนะคะเราก็ไม่ได้เอกสารทันทีด้วยพี่สาวเราก็ต้องรอเหมือนกันนะคะตรงนี้เนี่ยก็เลย เป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆนะคะที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะในการเตรียมเอกสารนะคะในเรื่องของการจดทะเบียนเนี่ยก็เลยนำมาบอกกันนะคะ สั่งงานทาง LINE นะคะเขาก็จะให้ข้อมูลมานะคะรายละเอียดของเรานะคะว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะเราก็ส่งข้อมูลทุกอย่างที่เขาต้องการค่ะให้นะคะไปทาง LINE นะคะคุยกันอะไรเสร็จสับเขาก็จะบอกราคามานะคะก็คือเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะคะราคารวมนะคะอยู่ที่ 1,060 บาทนะคะ คือถูกมากถ้าเทียบกับจ้างทำทั้งหมดนะคะจากนั้นนะคะก็ส่ง EMS นะคะไปให้โอป้าที่เกาหลีนะคะก็จะไปดำเนินเรื่องของการจดทะเบียนสมรส นั่นเองนะคะแต่ว่า ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราค่ะประสบการณ์ตรงของเราอะค่ะเรา ส่งเป็นไปรษณีย์ไปราคามันเกือบพันเลยอะค่ะคือเอกสารแค่ 2-3 แผ่นเองนะคะราคาแพงมากนะคะเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้ถูกที่สุดนะคะก็คือจ้างหิ้วค่ะจะมีแม่บ้านเกาหลีนะคะที่เขาเดินทางเข้าออกเกาหลีเป็นประจำอยู่แล้วเราก็ไปคอนแทคกับเขานะคะแล้วก็ จ้างราคาจะอยู่ที่ประมาณ500 บาทเขาก็จะหิ้วแล้วก็ส่งนะคะ ให้ที่อยู่ที่บ้านโอป้าที่เกาหลีเขาก็จะส่งไปให้นะคะก็คือใช้เวลาสั้นกว่าค่ะไปรษณีย์ใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ค่ะนานมากนะคะ2อาทิตย์กว่าๆนะคะกับราคาที่แพงมากนะคะกว่าจะถึง นะคะแต่จ้างเนี่ยประมาณ500 บาทใช้เวลาประมาณก็ชั่วโมงบินนะคะ4ชั่วโมงแล้วก็วันรุ่งขึ้นแล้วแต่ว่า เจ้าไหนที่เขาจะดำเนินการให้เราช้าเร็วนะคะมากสุดก็วัน2วันแหละค่ะก็ถึงแล้วนะคะไม่ต้องรอเป็น2อาทิตย์เหมือนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะก็ใช้วิธีนี้ถือว่า สะดวกประหยัดนะคะ ค่ะแล้วก็มาถึงนะคะในส่วนของการจดทะเบียนสมรสกันอย่างจริงๆจังๆสักทีนะคะซึ่งจริงๆก็เล่าไปเกือบจะจบแล้วนะคะแต่อันนี้ถือว่าเป็นดีเทลแล้วกันนะคะมาเจาะลึกกันนะคะในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะคะว่าขั้นตอนของเขาเนี่ยจริงๆแล้วมีอะไรบ้างนะคะก็คือ1เลยนะคะเริ่มที่นะคะ ไปขอใบ รับรองโสดนะคะขั้นตอนการขอใบรับรองโสดนะคะก็ เราจะต้องมอบอำนาจค่ะจริงๆไม่ว่าจะจ้างทำหรือทำเองนะคะ อันดับแรกค่ะขอใบรับรองโสดโดยการมอบอำนาจนะคะให้ไปดำเนินการแทนนะคะถ้าจ้างก็ มอบอำนาจให้ไปดำเนินการแทนนะคะถ้าทำเองก็เข้าไปขอได้เลยหรือว่าให้ญาตินะคะอย่างที่บอกนะคะเพื่อประหยัดแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเดินทางให้ญาตินะคะมอบอำนาจให้ญาติไปดำเนินการแทนเรานะคะ ซึ่งเอกสารในการขอใบรับรองโสดนะคะก็คือนะคะจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะคะบัตรใบสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ใบมอบอำนาจ3อย่างนะคะก็กรอกรายละเอียดค่ะว่านะคะมอบอำนาจให้ถ้าเป็นแม่ก็ชื่อแม่ค่ะแล้วก็ใช้เอกสารของแม่นะคะเราต้องใช้พยานนะคะในการที่เซ็นนะคะต่อหน้าเจ้าพนักงานนะคะเจ้าหน้าที่2คนนะคะ อันนี้คือขั้นตอนของการขอใบ รับรองโสดนะคะโดยการมอบอำนาจนั่นเองค่ะแต่ถ้ากรณีที่เราไปขอด้วยตัวเองนะคะก็พกแค่เอกสารสำคัญแสดงตัวของเราค่ะพวกบัตรประชาชนอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลแล้วก็ขอใบรับรองโสดได้เลยใช้เวลาในการดำเนินเรื่องแล้วก็ได้เอกสารนะคะเพียงแค่วันเดียวนะคะก็ได้รับใบรับรองโสดแล้วนะคะส่วนขั้นตอนที่2นะคะก็คือ เมื่อได้ใบรับรองโสดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตรวจทานเช็คให้เรียบร้อยอะค่ะว่าสะกดถูกไหมนะคะในเรื่องของชื่อเรานะคะที่อยู่อะไรประมาณนี้ค่ะเมื่อทุกอย่างครบถ้วนเช็คเอกสารให้ดีนะคะว่ามันจะมีนะคะ หนึ่งเลยนะคะก็คือใบรับรองโสดนะคะที่จะต้องใช้เลยนะคะ2คือ แปลนะคะใบแปลนะคะที่ปั๊มตรามาเรียบร้อยแล้วก็คือที่เราจ้างให้เขาดำเนินการนะคะที่เขาส่งมาให้นะคะก็ใบแปลใบรับรองโสดนะคะและ อย่างสุดท้ายก็คือพาสปอร์ตของเราค่ะเมื่อ ตรวจเช็คเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วและเอกสารครบนะคะ ตามนี้แล้วนะคะก็ ส่งไปให้โอป้าที่เกาหลีค่ะอย่างที่บอกว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือหิ้วค่ะเพราะว่ามันจะประหยัดนะคะแล้วก็ เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะคะก็คือ500บาทนะคะใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็ พอส่งเอกสารไปนะคะก็เข้าสู่นะคะขั้นตอนที่3นะคะคราวนี้เป็นในส่วนของโอป้าบ้างแล้วนะคะเขาก็จะต้องรอรับเอกสารของเรานะคะแล้วก็ เข้าไปดำเนินการจดทะเบียนสมรสนั่นเองค่ะไม่ยากค่ะโอป้าสามารถที่จะเข้าไปดำเนินการได้นะคะด้วยตัวเองนะคะคนเดียวสามารถจดทะเบียนสมรสได้เลยนะคะก็เข้าไปที่เขตนะคะใกล้บ้านเขตไหนก็ได้ค่ะ ซึ่งก่อนที่จะจดทะเบียนแนะนำว่าให้โอป้าโทรไปถามก่อนนะคะว่า เขตเนี้ย ต้องการเอกสารอะไรบ้างนะคะ ตรงตามที่เราเตรียมไว้ไหมนะคะเพราะว่า จริงๆอะค่ะหลายๆเขตอะเขาต้องการเอกสารแค่ก็จะมีใบรับรองโสดใบแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็พาสปอร์ตแค่3อย่างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะต้องการแค่นี้นะคะในการจดทะเบียนสมรสแต่บางที่บางเขตอะค่ะค่อนข้างยุ่งยากเหมือนเขตที่พี่สาวเราอะค่ะเขาเข้าไป ดำเนินเรื่องมานะคะก็คือค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง คือต้องการ เขาเรียกอะไรใบเกิดสูติบัตรเพิ่มมาอีก1รายการนะคะคราวนี้ ยิ่งต้องการเอกสารมากเท่าไหร่เราต้องแปลเอกสารนั้นๆด้วยนะคะของพี่สาวเนี่ยเป็นเคสที่แบบเขาต้องการใบสูติบัตรพอใบสูติบัตรเนี่ยชื่อในใบเกิดไม่ตรงกับชื่อแม่ชื่อของแม่ตอนที่เป็นใบสูติบัตรกับชื่อแม่ปัจจุบันไม่ตรงกันนะคะเขาอาจจะเช็คทะเบียนบ้านหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันชื่อไม่ตรงกันคราวนี้เนี่ยแม่ก็ต้องไปขอเอกสารรับรองค่ะว่ามีการเปลี่ยนชื่อนะคะ จากสูติบัตรชื่อหนึ่งชื่อปัจจุบันชื่อหนึ่งมีการเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะคะ ก็ยุ่งยากไปอีกค่ะเอกสารทั้งหมดต้องแปลด้วยนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนะคะ เสียเงินโดยใช่เหตุค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอเขตที่ค่อนข้างจุกจิกแบบนี้นะคะโทรถามแล้วเฮ้ยเรื่องเยอะเปลี่ยนค่ะเราสามารถไปเขตไหนก็ได้ที่เขาไม่ต้องการเอกสารเยอะขนาดนี้ค่ะอย่างเช่นที่แดกูก็ไม่จำเป็นต้องใช้ง่ายมากค่ะแค่มีใบโสดแล้วก็ใบพาสปอร์ตใบแปล3อย่างจบจดทะเบียนได้ ง่ายมากเท่าที่เราฟังมานะคะที่แดกูนี่คือง่ายง่ายแล้วก็เร็วนะคะสะดวกแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบดีที่สุดแล้วนะคะ ส่วนตัวเรานะคะป้าไปจดที่ชางวอน ชางวอนจะมีความยุ่งยากเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ต้องขับรถไปถึงไกลถึงแดกูนะคะอันนี้คือเขาย้ายจึงเกิดที่แดกูแต่เขาย้ายเมืองไปอาศัยอยู่ที่ชางวอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไปเขตที่ใกล้บ้านนะคะพอไปเขตใกล้บ้านแน่นอนค่ะก็คือชางวอนใกล้บ้านนะคะคือที่ชางวอนเนี่ยต้องการนะคะก็คือใบรับรองโสด นะคะแล้วก็ใบแปลภาษาอังกฤษ เพิ่มมาก็คือใบแปลเป็นภาษาเกาหลี แต่ตรงเนี้ยเขาสามารถที่จะไปทำที่เกาหลีได้เลยนะคะก็คือโอป้าสามารถไปแปลเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องปั๊มตาอะไรแค่ไปแปลนะคะพาสปอร์ตของเรานะคะแล้วก็ลำดับสุดท้ายคือต้องการตัวสแตมป์ นะคะคือเมืองนี้เขาต้องการไอตัว ถ้าเกิดเราเคยเห็นเดี๋ยวให้ดูรูปนะคะตัวสแตมป์แบบนี้ค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะก็เป็นชื่อเรานะคะใช้แทนลายเซ็นเองคนเกาหลีเขาจะใช้ตัวสแตมป์หรือว่าตาประทับตัวนี้ค่ะแทนลายเซ็นนั่นเองแต่ แนะนำว่าให้ใช้อย่างระมัดระวังนะคะโอป้าไปทำไปสลักแกะมาให้ตรงนี้คือเขาสามารถที่จะเอาตาปั๊มเรานะคะไปกู้ไปทำบัตรอะไรเงี้ยได้ด้วยอันตรายมากนะคะมีเคสที่เขาบอกว่าเนี่ยค่ะสามีแอบเอาตาปั๊มเนี่ยไปปั๊มเพื่อกู้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันตรายมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างระมัดระวังพอใช้เสร็จก็เก็บให้ดีด้วยนะคะ ก็ที่ชางวอนใช้ประมาณนี้ค่ะมันก็เลยจริงๆเราถือว่าเป็นข้อดีนะคะพอที่น้องทำที่แดกูเป็นอีกเคสหนึ่งแล้วเรามาทำที่ชางวอนเป็นอีกเคสหนึ่งเราเลยได้เห็นว่าแต่ละเขตมันไม่เหมือนกันค่ะให้โอป้าโทรถามดีที่สุดค่ะว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือขั้นตอนของการรอค่ะ นะคะขั้นตอน ของการรอเอกสารนะคะว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะก็จะมีการนะคะบางเขตส่งเป็น SMS ค่ะแจ้งเตือนว่าเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะบางเขตโทรแจ้งค่ะเหมือนเขตเรานะคะว่าเอกสารเรียบร้อยแล้วให้เข้ามารับเอกสารได้นะคะบางเขตสามารถไปปริ้นเอาที่ตู้ได้นะคะก็คือ ของเราค่อนข้างจะอยู่ต่างจังหวัดมันชนบทอะค่ะอาจจะไม่มีระบบในการจัดส่งไปรษณีย์เหมือนที่อื่นเขานะคะก็โทรแจ้งแล้วก็เข้าไปรับนะคะ คือระหว่างรอนะคะอย่างที่บอกว่ามันแต่ละเขตไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันจริงๆค่ะเพราะว่าตอนที่โอป้าไปจดนะคะปรากฏว่ามีปัญหาแต่เขาไม่ได้โทรแจ้งค่ะ โอป้าบอกว่าถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเขาก็โทรบอกเองแต่เขาไม่ได้โทรค่ะแล้วเราก็รอ จากที่ข้อมูลที่เราได้มาคือมันต้องรอเอกสารหลังไปจดทะเบียนใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์ก็ได้เอกสารแล้วเราก็รอ แล้วเราก็ถามโอป้าว่าไม่มีเอกสารไม่มีข้อความไม่มีการแจ้งเตือนหรือการโทรอะไรใดๆเลยเหรอทำไมมันนานมากทำไมเพื่อนของฉันเนี่ยแค่ใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์เนี่ยเขาก็ได้แล้วนี่อาทิตย์กว่ามันยังเงียบอยู่คุณลองโทรไปสอบถามซิว่ามันมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ได้ความว่า1ค่ะ ข้อมูลไม่ครบนะคะก็จะต้องนะคะเข้าไปกรอกข้อมูลของแม่ใหม่นะคะซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้กรอกนะคะคือเขาก็ไม่รู้ได้แหละว่าต้องกรอกนะคะเป็นข้อมูลของครอบครัวค่ะเป็นพ่อแม่อะไรเงี้ยนะคะก็ต้องไปกรอกข้อมูลของแม่เป็นภาษาอังกฤษนะคะเห็นของเพื่อนบอกว่าของเขาต้องกรอกชื่อและที่อยู่ด้วยของเราก็มีแค่ชื่อแล้วก็เป็นเบอร์โทรประมาณนี้ค่ะก็คงเป็นข้อมูลการติดต่อของครอบครัวเรานะคะ2เลยก็คือพยานค่ะ ต้องมีพยานไปเซ็นด้วยก็คือต้องไปทำเรื่องใหม่ใช้พยานเซ็นนะคะแล้วก็ไอตัวสแตมป์ที่บอกตอนแรกอะค่ะ เซ็นปั๊มตานะคะก็คือเข้าไปเหมือนเข้าไปซ่อมงานนะคะ แล้วก็ต้องรอใหม่อีก1อาทิตย์นะคะแล้วรอประมาณ2อาทิตย์ได้นะคะ คราวนี้เนี่ย ก็ พอเรียบร้อยเสร็จนะคะก็มีเจ้าหน้าที่โทรมาจริงๆค่ะก็โทรมาแจ้งว่าเอกสารเรียบร้อยแล้วนะก็ให้เข้าไปรับนะคะเข้าไปดูเข้าไปสามารถเข้าไปเช็คได้เลยนะคะ จริงๆเนี่ยใบทะเบียนสมรสของคนเกาหลีอะค่ะเขาไม่ได้เหมือนบ้านเราที่หน้าตาจะเป็นใบทะเบียนสมรสแบบนี้ไม่ใช่นะคะของเขาเนี่ยมันเป็นแค่รู้ว่าจดทะเบียนแล้วนะเราจดวันที่9เดือน9อย่างที่บอกค่ะ9กันยานะคะเลขสวยก็จดวันนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเราปริ้นเอกสารวันไหนตัวเลขนะคะมันไม่ได้บอกนะคะไม่ได้ระบุวันที่เราจดทะเบียนนะคะ แค่ให้รู้ว่าจดวันนี้ แต่ตัวเลขที่มันขึ้นนะคะมันจะเป็นวันที่ของการปริ้นเอกสารนะคะก็เอกสารที่ใช้แล้วก็มีตัวเลขระบุมาว่าวันที่ออกเอกสารคือวันที่เท่าไหร่ อุตส่าห์ไปจดเพื่อวันเลขสวยแต่ไม่โชว์ค่ะแค่รู้ว่าจดวันที่นี้นี้เท่านั้นนะคะมีอะไรนะคะแต่ ระบุแค่วันปริ้นเอกสารเท่านั้นนะคะซึ่งก็วันที่เราได้รับเอกสารมาก็เนี่ยค่ะหน้าตาของเอกสารจดทะเบียนของเราก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมีชื่อเรานะคะ มีรายละเอียดนะคะเพิ่มชื่อเราเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ใน สถานะความสัมพันธ์ของครอบครัวของเขาค่ะใบแสดงความสถานะความสัมพันธ์ของเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นชื่อของเราพ่วงท้ายเข้ามาเป็นภรรยานั่นเอง ก็ถือว่ามีสามีนะคะ อย่างเป็นทางการแล้ว <laughs> นะคะในวัย34ย่าง35ในวัย35นะคะก็คือจดทะเบียนครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะแต่เราไม่ได้จดที่ไทยนะคะเราแค่จดทะเบียนของที่เกาหลีแล้วก็เพื่อที่จะได้ยื่นเรื่องทำวีซ่าแมรี่ได้เท่านั้นเองนะคะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็คือขั้นตอนของการจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะคะ ที่เล่ามานะคะก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ได้ดูแล้วก็หาข้อมูลอยู่นะคะในการหนึ่งหย่าหรือว่า อยากรู้ว่าเขาโสดหรือว่าไม่โสดนะคะ2ก็คือในเรื่องของการจดทะเบียนนั่นเองนะคะจดทะเบียนสมรสขั้นตอนทำอย่างไรและได้สรุปมาแล้วว่าวิธีที่ดีที่สุดประหยัดที่สุดทำยังไงนะคะก็ไปเลือกใช้ตามที่สะดวกนะคะตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยละกันนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะตรงนี้แจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะอันยังบ๊ายบาย